สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมขอคุยถึงเรื่อง หมูเราที่ มีอาการเป็นปอดเพื่อนๆ ก็ วันนี้นะครับฝั่งเล้าหมูเราฝั่ง 47 มีความเสียหายเกิดขึ้น1ตัว ด้วยโรคที่ทางกลุ่มเราเรียกว่าโรคปอดเพื่อนๆ ส่วน ลักษณะ และรายละเอียดจะ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เล้าหมูเราฝั่งเล้า 47 นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ช่วง ท้ายๆฟาร์มแล้วเพื่อนๆ ก็ ใกล้พัดลมเนาะ ก็เสียงดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู หมูตัวนู่นอยู่นู่นนะเพื่อนๆ ผม เอาแยกเขาออกมาจาก คอกนี้แหละเพื่อนๆ คอกที่เราเคยบอกเอาไว้ว่า ใหญ่ที่สุดในฟาร์มนะครับ ตัวที่เป็นปอดเพื่อนๆ ก็ มาจากห้องนี้แหละ ผมก็แยกออกมาเมื่อเช้า พูดถึงตัวที่เราเสียหายก่อนเนาะ ก็แยกมาจากห้องนี้แหละ คอก ที่มีขนาดไซส์ใหญ่ที่สุดในฟาร์มเราอ่ะ ก็เขาจะมีอาการ หายใจกระแทกอ่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็อาจจะเสียงดังหน่อยเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่แล้ว น้ำหนักเฉลี่ยก็ 60-70 โลแล้วเพื่อนๆ เนื่องด้วยตัวนั้นน่ะ ผมเห็นเขา หายใจกระแทกอ้าปาก ไม่หายใจทางจมูกเหมือนหมูตัวอื่นทั่วไปนะครับ ผมก็เลยแยกออกมา ก็เดินให้เขาเดิน ช่องทางเดินกลางนี่แหละ ช่วงที่ผมกำลังปั่นอาหารเนาะ เขาก็ยังหายใจทางปาก แล้วก็ จะเริ่มร้องแล้วเพื่อนๆ เหมือนกับว่า หายใจไม่ค่อยออก นะครับ หายใจไม่สะดวกอย่างนั้นน่ะ ก็หลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอสอบถาม ถึงอาการนี้เนาะ เขาก็บอกว่า ก็เป็นอาการปอดนี่แหละเพื่อนๆ เป็นอาการปอดที่ เกิดกับหมูเรานี่แหละ สภาพที่ผมพบเจอนะครับในตัวนี้เพื่อนๆเขาก็จะอ้าปากหายใจทางปากเพื่อนๆหายใจกระแทก ไม่ยอมนอน เพราะว่าดูจากอาการแล้วก็เหมือนว่าเขาจะหายใจไม่ออก แล้วก็ เดินร้องในช่องทางเดินกลางนี่แหละ เดินร้องไปผมก็ปั่นอาหารไปก็ดูอาการเขาไปด้วยไง เขาเดินไปจนสุดทางโน่นเลยเพื่อนๆสุดตรงไปถึงด้านหน้า แพ็กก็เลย แล้วเขาก็เดินย้อนกลับมา ก็มานอนตรงนี้แหละ เพื่อนๆก็หลังจากที่ผม เคลียร์อาหารเสร็จก็เลย โทรไปคุยกับคุณหมอเขาก็บอกว่าอาการนี้ก็เป็นจากอาการเป็นปอดของหมูเรานี่แหละ ถ้าพบเจอในช่วงที่ เขา เป็นมากๆแล้วอ่ะ เป็นหนักๆแล้วอ่ะเพื่อนๆ ก็จะมีอาการเลือดไหลออกทาง จมูก นะครับจมูกแล้วก็ปากนี่แหละเพราะว่าเขาจะ ปอดเสียหายนะครับปอดเขาจะเสียหายเขาก็จะหายใจ ขับเป็นพวก เลือดออกมาทางปากนี่แหละ ในหมูเรานี่ถ้าเกิดว่ามีเชื้อนะครับมีเชื้อปอดนะครับเพื่อนๆเราก็ ถ้าเรา อยู่ในกระบวนการรักษาเราก็จะ ให้ยาละลายน้ำตามสัดส่วนที่คุณหมอเขา แนะนำเอาไว้นะครับ โนว่า800อ่ะเพื่อนๆตามรูปเนาะ ก็ในสัดส่วนนะครับ2 ซองต่อ จำนวนหมูเราอ่ะ680อ่ะเนาะก็ จาก ที่คุณหมอคำนวณเอาไว้ให้ก็คือใช้2 ซองใน1วัน ระยะเวลาให้ก็จะเป็น5 วันเพื่อนๆระยะเวลาที่เราให้ยาเนาะ เช้า1 ซอง แล้วก็ บ่ายรอบบ่ายที่เราเข้ามาเลี้ยงดูแลหมูเนาะก็อีก1 ซอง จะได้ ตามปริมาณที่คุณหมอเขาคำนวณเอาไว้ให้นะครับ ระยะเวลาที่จะ รักษา หรือว่าละลายผสมน้ำให้หมูเรากินเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่5 วัน นะครับ ถ้าเขาเป็นแล้วนะครับเพื่อนๆถ้ามีความเสียหายอยู่เกิดขึ้นกับปอดเขาแล้วนะครับเพื่อนๆการรักษานี่ก็จะเป็นไปได้ด้วยความ ยากลำบากนะครับเพราะว่าจะ ไม่หายนะครับ เราก็สามารถที่จะ ช่วยเขาได้ในลักษณะที่ระงับยับยั้ง เชื้อที่มีอยู่ในตัว ไม่ให้แสดงอาการขึ้นมาด้วยการให้ยา ผสมน้ำนี่แหละ นะครับตามที่ผมได้นำเสนอไปนั่นแหละคือ การดูแลรักษาที่จะช่วยประคองไม่ให้เขามีอาการหนักขึ้นนะครับ ด้วยการให้ยาผสมน้ำ ตามอัตราส่วนที่ ได้นำเสนอไปเนาะก็คือ2 ซองต่อ1วันนะครับ แบ่งเป็นเช้าเย็น ซองละ1 กิโลเพื่อนๆ ก็ผสมน้ำให้ หมูเรากิน นะครับ ที่แยกเอาเป็นเช้าเย็นก็เพราะว่า ช่วง แรกๆที่เราให้หมูเรากินใช่ป่ะเขาอาจจะกินไม่ทันทุกตัวเนาะ เราก็เลยต้องแยกเอาไป ให้ในรอบบ่ายอีกซองนึงนะครับเพื่อให้ทั่วถึงหมูเรา นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเสียงดังหน่อยเนาะเพราะว่าฝั่ง นี้เขาจะ ชอบปีนกันโตแล้วนะครับ สำหรับเรื่องราวของ อาการหมูที่เป็นปอดนะครับทำให้เกิดความเสียหายกับ หมูเราฝั่ง 47 ไป 1 ตัวนะครับด้วยน้ำหนักเฉลี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 50-60 แล้วเพื่อนๆตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถฝากคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ